สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศรีศักดิ์จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า com นะครับ C O M เฉยๆเนี่ยนะครับ ซึ่งจะมีความหมาย สองความหมายที่จะมาเสนอวันนี้ความจริงความหมายอื่นๆมันก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ความหมายแรกเนี่ยนะครับ C O M com เนี่ยนะครับ ก็จะมาจากคำว่า dot com จุดแล้วก็ com เป็นชื่ออาณาเขตอินเทอร์เน็ตระดับบนสุดนะครับ มี dot com org net อะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับ .com เนี่ยนะครับเป็นชื่ออาณาเขตอินเทอร์เน็ตที่รับความนิยมมากที่สุดในโลกนะครับ โดยเมื่อไตรมาสแรกของพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ VeriSign นะครับ ระบุว่ามีการจดทะเบียนชื่ออาณาเขตระดับสูงสุดทั้งหมดเนี่ยนะครับ สองร้อยสิบ ล้านชื่อนะครับ ขยายตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดห้า ล้านชื่อจากไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับสำหรับ .com เดียวเนี่ยนะครับ ที่เมื่อกี้รวมทั้งหมดนะเป็น อื่นๆด้วยนะครับถ้า .com เดียวนะครับถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก็มีคนจดชื่อไปแล้ว เก้าสิบสี่จุดห้า ล้านชื่อนะครับ จนหลายคนก็บอกมันจะมากเกินไปแล้วมั้ง ก็เลยมีการเสนอ ชื่ออื่นๆมาแข่งเช่น .biz นะครับแปลว่า business com นี่ก็เป็น commercial คนก็ไม่สนใจ .biz เท่าไหร่ก็ยังอยากจะจด .com ทั้งๆที่บางคนที่จด .com ก็ไม่ได้ทำธุรกิจนะครับ อย่างผมเองผมก็จด จามอนมาน ดอท คอม เอาไว้เพราะใครเขาก็อยากได้ .com นะครับ ชื่ออาณาเขตที่ลงท้ายด้วย .com นะครับชื่อแรกเลยก็คือ symbolic dot com นะครับจดเมื่อ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ ที่ อาณาเขตอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่รับความนิยมนะครับ อันดับ ที่หนึ่งนิยมมากที่สุดคือ .com อันดับที่สองกลายเป็น .de นะครับ ประเทศเยอรมนีนะครับ อันดับที่สามถึงจะเป็น .net และอันดับที่สี่ก็เป็น .uk United Kingdom แล้วอันดับที่ห้าก็เป็น .org นะครับ ห้า อันดับ .com ที่ซื้อขายกันในราคาสูงสุดอันดับที่หนึ่งก็คือ sex dot com นะครับ ขายได้ สี่ร้อย ล้านบาทนะครับ จดไว้ เสียแค่ ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ขายได้ สี่ร้อย ล้านบาท อันดับสอง fun dot com นะครับ ก็ขายได้ สามร้อย ล้านบาทนะครับ อันดับสาม porn dot com นะครับ pornography นะครับ โป๊เหมือนเหมือนกับเซ็กเนี่ยนะครับ ก็ขายได้ สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท อันดับสี่ diamond dot com นะครับ เพชรนะครับ ขายได้ สองร้อยสามสิบ ล้านบาท อันดับห้านะครับ slot dot com ขายได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ สำหรับราชบัณฑิตยสถานนะครับ ใช้คำว่าชื่อเขตหรือชื่อโดเมนแต่ว่าชาวบ้านทั่วไปก็มักจะใช้ว่าชื่ออาณาเขตอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็องค์กรต่างๆ ก็มักจะใช้ .com อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ อย่างเช่น microsoft dot com apple dot com นะครับ ทีนี้ความหมายหนึ่งคือแบบจำลอง Object ย่อย หรือ Component Object Model นะครับ เป็นของ Microsoft ใช้ในการพัฒนาสนับสนุนซอฟต์แวร์ Object ย่อยนะครับแบบจำลอง Object ย่อยหรือ COM ของ Microsoft เนี่ยนะครับ อยู่ในสถาปัตยกรรมเรียกว่า CORBA นะครับ Common Object Request Broker Architecture นะครับ ก็มี COM Plus มี DCOM มี ActiveX Interface and Programming Tools อะไรทำนองนั้นนะครับ รายละเอียดต่างๆก็ มีมากมายนะครับ อย่างเช่น COM Plus วัตถุประสงค์ก็จัดเตรียมแบบจำลอง ขึ้นมาเปรียบเทียบกับแบบจำลองอื่นๆ แล้วก็นำไปสร้างซอฟต์แวร์ประยุกต์ใช้ในด้านธุรกิจนะครับ ส่วน Object ย่อยแบบกระจายหรือ DCOM นะครับ Distribute Component นะครับ ก็เป็นแนวความคิดของ Microsoft นะครับส่วน DCOM นี่นะครับ ก็มีสคริปต์มีโปรแกรมต่างๆ แล้วก็ มีส่วนต่อประสาน DCOM นะครับ วันนี้เราก็ทราบความหมายของคำว่า com นะครับ เป็น .com ซึ่งเป็นทาง Domain Name แล้วก็แบบจำลอง Object ย่อยกันแล้วนะครับ พบกับผมศรีศักดิ์จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ